สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ศุภโชค เกิดลาภครับ เป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodinta สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ สำหรับการระบาดของ COVID-19 ในระลอกใหม่ครั้งนี้นะครับ เมื่อเทียบกับการระบาดในครั้งแรกเมื่อปีก่อนนะครับต้องยอมรับว่าการแพร่กระจายและก็การระบาดของเชื้อในรอบนี้เนี่ยมีความรุนแรงมากกว่าปีก่อนอย่างชัดเจนนะครับ เราพบว่าผู้ติดเชื้อรายวันมีปริมาณที่สูงมาก จากเดิมเนี่ยหลักร้อยเพิ่มเป็นหลักพันนะครับภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ แล้วเราพบว่าปริมาณของผู้ติดเชื้อที่มากขึ้น เราก็เริ่มเห็นว่ามีผู้เสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ การคาดการณ์ว่าการระบาดจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่เนี่ยตอนนี้เราคงยังตอบได้ยากนะครับ ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ไปถึงจุดที่เป็นจุดสูงสุดของการระบาดด้วยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่จากมาตรการต่างๆของทางรัฐบาล รวมไปถึงความร่วมมือร่วมใจของประชาชนที่ช่วยในการทำเรื่องของ social distance การใส่แมสแล้วก็การล้างมือ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะช่วยชะลออัตราผู้ติดเชื้อรายวัน และอัตราการระบาดให้มันลดลง ครั้งนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบาก เชื่อว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันค่อยๆดีขึ้นนะครับ